สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทั่วโลกนะคะ ติดตามข่าวที่น่าสนใจกับ DMC News วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่กำลังรับฟังทางสถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม หนึ่งห้าสองหนึ่ง กิโลเฮิรตซ์ ในขณะนี้ด้วยนะคะ โดยคุณผู้ชมสามารถติดตามชมข่าวย้อนหลังกับ DMC News ได้ค่ะ ทางแฟนเพจสำนักข่าว DMC News และส่งข่าวเพื่อการนำเสนอทาง DMC News ได้เช่นเดียวกันค่ะ ที่ ที วี ดี เอ็ม ซี นิวส์ แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ คุณผู้ชมคะตลอดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะ DMC News ได้นำเสนอข่าวด้านพระพุทธศาสนา ข่าวกิจกรรมงานบุญของกัลยาณมิตรทั้งในและต่างประเทศ รวมทั้งข่าวสร้างสรรค์สังคมต่างๆ และข่าวที่เกี่ยวข้องกับงานบุญของวัดพระธรรมกายและวัดต่างๆทั่วประเทศค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ DMC News ได้สรุปข่าวในแวดวงของพระพุทธศาสนาที่เกิดขึ้นตลอดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมอีกครั้งค่ะ
สรุปข่าว DMC News ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในแวดวงพระพุทธศาสนา เริ่มกันที่ข่าวนายนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้กล่าวภายหลังการประชุมมหาเถรสมาคม เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ว่า สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้นำหนังสือจากสำนักราชเลขาธิการ เรื่องแต่งตั้งผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช รายงานให้ที่ประชุมมหาเถรสมาคมรับทราบว่า สำนักราชเลขาธิการได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทเรื่อง เห็นสมควรแต่งตั้งสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ เจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ กรรมการมหาเถรสมาคม ผู้มีสมณศักดิ์สมเด็จพระราชาคณะอาวุโสสูงสุด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานสถาปนาเลื่อนและตั้งสมณศักดิ์พระสงฆ์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวน แปดสิบห้า รูป เนื่องในโอกาสพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อาทิ พระพรหมเวทีวัดไตรมิตรวิทยาราม เป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์ สอง พระธรรมกิติวงศ์วัดราชโอรสาราม เป็นพระมหาโพธิวงศาจารย์ สาม พระธรรมเจดีย์วัดกัลยาณมิตร เป็นพระพรหมกวี สี่ พระธรรมปริยเวทีวัดพระปฐมเจดีย์นครปฐม เป็นพระพรหมเวที ห้า พระธรรมคุณาภรณ์วัดปทุมคงคา เป็นพระพรหมเสนาบดี นอกจากนี้เจ้าอาวาสวัดสาขาต่างประเทศของวัดพระธรรมกายจำนวนสี่รูปก็ได้รับพระมหากรุณาโปรดเกล้าพระราชทานตั้งสมณศักดิ์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เช่นเดียวกัน ด้านคณะสงฆ์ในเขตการปกครองกรุงเทพมหานครก็ได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังโดยมีพระสังฆาธิการทุกระดับในกรุงเทพมหานครทั้งฝ่ายธรรมยุตและมหานิกายตลอดจนพุทธศาสนิกชนจำนวนมากเข้าร่วมพิธีซึ่งการเจริญพระพุทธมนต์ดังกล่าวเป็นไปตามมติมหาเถรสมาคมที่กำหนดให้พระสังฆาธิการทุกระดับร่วมเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามตลอดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รวม สิบสอง ครั้ง เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช เจ้าคณะใหญ่หนเหนือ ก็ได้เป็นประธานเปิดการประชุมชาวพุทธนานาชาติ เพื่อร่วมฉลองวันวิสาขบูชา วันสำคัญของโลกครั้งที่ สิบเอ็ด ณ อาคารหอประชุมมวก สี่สิบแปด พรรษา มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยมีผู้นำชาวพุทธทั่วโลกและพระสงฆ์ไทยเข้าร่วมการประชุมครั้งนี้กว่า หนึ่งพัน รูปคน ในการนี้สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ได้กล่าวให้โอวาทแก่ผู้นำชาวพุทธว่า ถ้าโลกนี้ยึดมั่นในการปฏิบัติศีลห้าข้อ ก็จะทำให้โลกนี้มีสันติสุข สันติภาพ เพราะการรักษาศีลห้ามีทุกนิกายในพระพุทธศาสนา นอกจากนี้สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชก็ได้เป็นประธานในพิธีประทานป้ายหมู่บ้านรักษาศีลห้าให้กับหมู่บ้านในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาคสิบประกอบด้วยจังหวัดนครพนม อำนาจเจริญ ยโสธร ศรีสะเกษ และจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน หนึ่งพัน หมู่บ้าน ตามโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยการน้อมนำเอาหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาในการรักษาศีลห้า และในโอกาสนี้สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ได้แสดงธรรมเรื่องการนำหลักศีลห้ามายึดถือปฏิบัติในชีวิตประจำวัน อันจะทำให้สังคมมีความสงบสุข ทุกคนอยู่กันด้วยความรักใคร่สามัคคี ไม่ทะเลาะเบาะแว้ง ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน จะทำให้ทุกหมู่บ้านเกิดความสงบร่มเย็น ทางด้านพระครูประหลัดสัมพิพัฒนปัญญาจารย์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญกล่าวว่าสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาประจำประเทศไทย ได้ทำหนังสือแจ้งมายังสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ระบุว่านายเต็งเส่ง ประธานาธิบดีสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาได้ถวายสมณศักดิ์อัครมหาสัทธรรมโชติกะทัชชะแด่สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ โดยสมณศักดิ์ดังกล่าวมีความหมายว่าผู้ที่ทำหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนา ถือว่าเป็นสมณศักดิ์สูงสุดของเมียนมาทั้งนี้ในแต่ละปีเมียนมาจะพิจารณารายชื่อพระสงฆ์ทั้งในและต่างประเทศที่ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาเพื่อถวายสมณศักดิ์ด้านต่างๆเนื่องในวันเฉลิมฉลองวันเอกราช ทางด้านสำนักงานแม่กองบาลีสนามหลวงร่วมกับวัดสามพระยากรุงเทพมหานครได้ประกาศผลสอบบาลีสนามหลวงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งผลการสอบบาลีสนามหลวงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำแนกดังนี้ ประโยคหนึ่งสองส่งสอบ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ รูป สอบได้ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก รูป ปริญญาธรรมประโยคสามส่งสอบ ห้าพันหกร้อยสามสิบสี่ รูป สอบได้ เก้าร้อยสอง รูป ปริญญาธรรมประโยคสี่ส่งสอบ สองพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด รูป สอบได้ สี่ร้อยยี่สิบสอง รูป ปริญญาธรรมประโยคห้าส่งสอบ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด รูป สอบได้ สองร้อยสิบห้า รูป ปริญญาธรรมประโยคหกส่งสอบ แปดร้อยแปดสิบห้า รูป สอบได้ สองร้อยเจ็ดสิบเก้า รูป ปริญญาธรรมประโยคเจ็ดส่งสอบ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด รูป สอบได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ รูป ปริญญาธรรมประโยคแปดส่งสอบ หกร้อยแปดสิบเอ็ด รูป สอบได้ แปดสิบสี่ รูป และปริญญาธรรมประโยคเก้าส่งสอบ สามร้อยหกสิบเก้า รูป สอบได้ ยี่สิบหก รูป ด้านพลอากาศเอกกำธรสินธวานนท์องคมนตรีประธานกรรมการโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยได้เป็นประธานในพิธีถวายทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยในปีนี้โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยได้จัดสรรทุนถวายแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน สี่ร้อยยี่สิบสาม ทุน ซึ่งในปีนี้เป็นปีแรกที่มีการมอบทุนให้กับโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาดีเด่นเพื่อส่งเสริมการศึกษาในกลุ่มสามเณรโดยจะอยู่ในส่วนของทุนเล่าเรียนหลวงที่มอบให้กับกองธรรมสนามหลวง ซึ่งได้รับคัดเลือกจากกองบาลีสนามหลวงอันได้แก่ทุนการศึกษาปริญญาธรรมประโยคหกประโยคถึงปริญญาธรรมประโยคเก้าประโยคทุนเล่าเรียนพระบาลีทุนสำนักเรียนหรือสำนักศาสนศึกษาดีเด่นรวมทั้งสิ้น เก้าร้อยสิบเจ็ด ทุน
ค่ะคุณผู้ชมคะทั้งหมดคือข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงของพระพุทธศาสนาที่เกิดขึ้นตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ DMC News ได้นำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมอีกครั้งค่ะ ในช่วงปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะ ก็ขอให้แฟนข่าว DMC News ทุกคนมีแต่ความสุขความสำเร็จสดชื่นสมหวังตลอดปีเลยนะคะ วันนี้หมดเวลาของ DMC News แล้วล่ะค่ะ ดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์พร้อมด้วยทีมข่าว DMC News ทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมทั่วโลกไปก่อน สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ในโอกาสปีใหม่นี้นะคะ ดิฉัน ขออำนาจคุณพระรัตนตรัยบารมีของ พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย พระเดชพระคุณหลวงพ่อทัตตาชิโย และบารมีคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้ ดลบันดาลให้ ทุกท่านนะคะได้มีความสุขมีความเจริญมีสุขภาพแข็งแรง มีทรัพย์สมบัติมากมายที่จะมาช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไปค่ะ
จะเข้าวาระปีใหม่แล้วก็ขออวยพรให้กับกัลยาณมิตร ทั่วโลกจงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนา แล้วก็ มีองค์พระภายในทุกท่านค่ะ
ปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่จะถึงนี้นะคะ ก็ขออำนาจคุณพระรัตนตรัยนะคะ แล้วก็บุญบารมีของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำ หลวงพ่อธรรมชโย หลวงพ่อทัตตชีโว และคุณยายมหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้ให้ทุกท่านได้ประสบความสำเร็จ ได้ร่ำรวยแข็งแรงและเข้าเข้าถึงธรรมกันทุกคนค่ะ
สำหรับปีใหม่ในปีนี้นะครับ พวกผมก็อยากจะให้ทุกๆท่านนะฮะมีความสุข มีความเจริญ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนา ให้ปีใหม่นี้เป็นปีทองของทุกๆท่าน และก็ขอให้ทุกท่านประสบถึงความสุขความสำเร็จในชีวิต ให้เป็นผู้ที่ได้ดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงธรรมะ ความสุขภายในกันทุกๆท่านเลยนะครับ สาธุ
ครับใน วาระดิถีขึ้นปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ผมก็ขออาราธนาบุญบารมี ของพระมหาปูชนียาจารย์ มหาปูชนียาจารย์ที่พวกเราเคารพนับถือ ก็ขอ บุญบารมีของท่านเหล่านั้น ได้ แผ่ไปยังทุกท่านให้ทุกท่านได้ประสบผลสำเร็จในชีวิตในปีใหม่นี้ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการเทินสาธุ